ที่นี่สินะ Winterlands <laughs> เฮ้ย อะไรอะ ฮะ อะไรเนี่ย
พวกได้ใกล้จะพร้อมแล้วแต่เดี๋ยวก่อนนะเรายังขาดอะไรนิดหน่อยตามมาเลยเร็วเข้า
เฮ้ย เฮ้ยรอด้วย
ไฮเปอร์บุ๊กของฉันอยู่ไหน
ฉันเอาไปส่งให้ชายที่มีกำปั้นเรืองแสงแล้วตามที่โซเนียบอก
อืมงั้นเหรอ
ว้าว ที่นี่มันอะไรกันเนี่ย
นั่นแหละที่ฉันพูดถึงเข้าใจหรือยัง
ฮะ
แกขโมยของของฉันไป
เปล่านะเข้าใจผิดแล้ว
โอ้จริงเหรอ
ใช้อาวุธนั่นเลย
หมายถึงอาวุธนั่นเหรอ
เราได้เจอกันอีกแน่
ดีใจด้วยนะนายคือผู้รอดชีวิต
นี่พ่อหนุ่มไฟแรง
ฮะ
ชุดเท่ดีนี่ซื้อมาจากไหนหรอ
<laughs>